วันนี้เอาเคสมารีวิวให้ดูกันอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้คือ Antec NX ห้าร้อย เอ็ม นะครับ กับราคา พัน ต้นๆ เท่านั้นนะครับ เหมาะกับใครนะครับ อันเนี้ยก็จะเหมาะกับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ระดับ Budget ถึง Mainstream นะครับ มีอะไรเด่นๆบ้างนะครับ ก็พันต้นๆ ตรงนี้เขาให้ Option มาสำหรับการติดตั้งชุดน้ำปิดได้สบายๆนะครับ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรได้ สอง ตัวด้วยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ด้านหน้าต่างๆที่มันดูเนี้ยบนะครับ มีพอร์ต USB-C นะครับที่เป็น สามจุดสอง Gen สอง นะครับ ก็เรียกง่ายๆว่า แค่ พันหนึ่งร้อย แต่ว่ารองรับทั้งหมดนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเคสแบบเรียกว่าไม่ได้ mid tower นะครับ เป็นกึ่ง mini tower นะครับ เพราะว่าจะรองรับบอร์ดที่ mATX นะครับ หลายคนฟังถึงตรงนี้อาจจะปิดไปแล้วเพราะว่า mATX แม่งใส่บอร์ดส่วนใหญ่ไม่ได้ ไม่จริงนะครับ เดี๋ยวนี้ผมบอกให้เลยนะว่าบอร์ด mATX เนี่ยเยอะกว่าแต่ก่อนมากนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมเองก็เหมือนกันนะ ถ้าเราเห็นเคสเป็นแบบ mATX เหรอมองข้ามนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าคุณไปไล่ดูนะครับ ไอ้พวกบอร์ดที่มันเป็นแบบโอเค ยกตัวอย่าง Intel chipset Z เนี่ย มันก็ ATX ใช่ไหมแต่พอคุณลงมาดูแบบ chipset ที่ประหยัดลงมาอย่าง B เนี่ยครับ ส่วนใหญ่มันก็กลายเป็นแบบ mATX กันหมดแล้วนะครับ ATX มีไหมมันก็มี แต่ก็อาจจะเป็นบอร์ดที่มันดูล้นๆหน่อยไม่สวยก็เลยกลายเป็นว่า mATX เป็นมาตรฐานใหม่ของพวกบอร์ดแบบ B series อะไรอย่างนี้แล้วก็ว่าได้นะครับ พอคุณเอามาใส่เคสเนี้ย mATX มันก็จะพอดีตัวนะครับ ก็เลยเป็นอะไรที่ออกแบบมาสำหรับกลุ่ม mid range to entry level budget level อะไรอย่างนี้มากกว่า มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันฮะ อย่างแรกต้องทราบมันก่อนนะครับ เคสตัวนี้เป็นเคส budget นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะหวังเรื่องคุณภาพงานประกอบอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะไม่ได้เชียร์ตรงนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยเอาตรงๆนะ ผมยกมือเดียวแบบเบาโหวงเนี่ยประมาณแบบ สาม โลนิดๆเองนะ อันนี้ยกได้สบายๆนะ โยนได้สบายๆด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะไม่ต้องไปหวังนะครับ เมื่อเทียบกับพวกเคสราคาแบบ สองสามพัน แต่ก็งบประมาณพันกว่าบาท คุณก็จะได้เคสประมาณนี้แหละฮะ วัสดุโดยรวมของเขานะครับก็เป็นโลหะตัดกับพลาสติกนะ ตรงนี้ที่เห็นมันจะคล้ายๆกับโลหะแต่ว่าไม่ใช่โลหะนะครับเป็นพลาสติก แต่ไม่ใช่พลาสติกที่ดูแย่นะ เวลาคุณมาจับก็รู้สึกว่ามันเป็นพลาสติกที่แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ผมว่าดูดีกว่างบประมาณนะครับ แต่ว่าส่วนอื่นของไอ้ความหนาของเหล็กเนี่ยโอเคนั้นก็ตามงบนะครับ ที่เหลือด้านบนก็จะเป็นแบบโลหะ ด้านข้างก็เป็นโลหะนะครับ มีแค่ฝาหน้าตรงนี้ที่เป็นพลาสติก แต่กลับมองว่าพลาสติกของตัวนี้ดูดีกว่าโลหะที่เขาให้มาอีกนะครับ ดีไซน์เป็นยังไงนะครับ ผมว่ามันก็คล้ายๆเครื่องที่แบบว่าดูไม่ได้ gaming อ่ะ ดูเป็นเครื่องแบบ professional เครื่อง workstation ให้อารมณ์คล้ายๆแบบไอ้ที่ขูดชีสของ Apple Mac อะไรอย่างนั้นมากกว่านะครับ และอีกอย่างที่คุณเห็นดูเด่นเป็นสง่านะครับ ไม่รู้ว่าดูเด่นเป็นสง่าหรือเปล่า ก็คือหน้ามันจะเรียบๆใช่ไหมไม่มีอะไร เอ๊ะ มีไอ้นี่โผล่เข้ามานะครับ เป็น USB-C หนึ่งช่อง ซึ่งตำแหน่งเนี่ย เอ๊ะ ผมจะเรียกว่ามันขัดใจดีไหมนะ เพราะมันมันโผล่มาอยู่อันเดียวเลยครับ แต่ว่าถ้าจะให้คิดอีกแง่หนึ่งโอเค มันดูมินิมอลนะครับ มันดูเหมือนแบบว่าเป็นสมาร์ทโฟน เป็น gadget ที่มีมาให้ช่องเดียวนะครับ และไอ้พอร์ตเนี่ยมันก็ไม่ใช่พอร์ตห่วยนะครับ เป็นพอร์ตดีเลยนะครับ เป็น USB Type C สามจุดสอง Gen สอง นะครับ ก็แปลว่าไอ้พวก external เอส เอส ดี ความเร็วสูงแบบสิบกิกะบิตอะไรอย่างเงี้ย คุณเอามาเสียบช่องนี้ใช้งานได้นะครับ ซึ่งสำหรับเคสราคาประมาณนี้ให้มาแบบนี้ก็คือดีมากแล้วนะครับ แต่ว่าที่เหลือนะครับ มันก็จะมาอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งด้านบนเองมันก็ เหมือนว่าเป็นเคสโครงสร้างมาตรฐานอะแต่ว่าพอเขาเอามา มาใช้กับตัวนี้เขาก็ไม่รู้ใส่ตรงไหน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบเออ มีมาให้เท่านี้โอเคใส่เพิ่มไว้ด้านหน้าแล้วกันอะไรอย่างนี้มากกว่านะผมอาจจะคิดอย่างนั้นนะสำหรับแบรนด์ Antec ที่เขาทำประมาณนี้อยู่แล้วเพราะโครงสร้างหลายๆตัวใน Antec เนี่ยมันเหมือนกันไปเพิ่มฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆที่ฝาหน้าก็เลยมาอยู่ตรงบริเวณนี้นั่นเองนะครับปุ่ม power นะครับแล้วก็ปุ่มอันนี้ไม่แน่ใจว่า reset หรือ อาร์ จี บี นะครับแต่จริงๆแล้วคุณก็ไอ้ปุ่มพวกนี้เป็นบวกลบคุณก็สามารถต่อเข้า controller เอาไปใช้แบบเมนบอร์ดปุ่ม reset ได้อยู่แล้วเหมือนกันนะครับ USB สอง สองช่องนะครับไมโครโฟนหูฟังนะครับแล้วก็ Super Speed อันนี้ธรรมดา USB A หนึ่งช่องนะครับตรงนี้ด้านบนจะเห็นว่ามี dust filter แบบแม่เหล็กแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบ dust filter ละเอียดอะไรนะรองรับพัดลมได้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับเคสขนาดเล็กตัวนี้ผมว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยนะที่รองรับได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัวที่สำคัญตรงนี้มันติดชุดน้ำได้ด้วยนะครับอันนี้วัสดุเป็นโลหะนะครับเดี๋ยวกลับมาที่เรื่อง dimension ของตัวเคสสักนิดหนึ่งนะครับเคสตัวนี้มันเป็น mini tower นะครับก็คือจะเล็กกว่า mid tower นิดหน่อยนะครับโดยที่ dimension ด้านลึก สี่ร้อยแปดสิบสามมิลลิเมตรด้านกว้าง สองร้อยมิลลิเมตรแล้วก็ด้านสูงที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดมิลลิเมตรครับหมุนดูด้านข้างกันนะครับวันนี้จะเห็นว่าดีไซน์ต่างๆเหมือนเคสปกติเลยนะครับถ้าคุณดูในกล้องเนี่ยคุณอาจจะดูไม่ออกว่าเออนี่มันเคสเล็กเหรอแต่ถ้าคุณเทียบกับฝ่ามือผมคุณก็เข้าใจนะครับว่านี่แหละมันคือเคสปกติที่ย่อส่วนลงมานะครับแต่ว่าทุกอย่างยังคงดูสมส่วนนะครับฝาข้างเป็น tempered glass นะครับ แกะออกมาอันนี้ก็อาจจะต้องระวังตกนิดนึงนะครับ tempered glass หนาไหมนะครับถือว่าโอเคนะไม่ได้หนาถึงขั้นแบบพวกเคส mid range นะแต่ก็สำหรับเคส budget ตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับไม่น่าแตกง่ายอะไรมีน้ำหนักแล้วก็มีไอตัวโครงโลหะด้านข้างที่ค้ำมาด้วยเช่นกันนะครับต้องบอกไว้หน่อยนะครับว่าตัวน็อตเขาเนี่ยที่ให้มานะครับมันไม่ใช่น็อตที่ติดคาเพราะฉะนั้นเวลาถอดก็กันหายนิดนึงนะครับเอาใส่ไว้ในถ้วยไว้ในฝาสักอย่างจะดีกว่านะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือครั้งแรกที่เขาไขมาเนี่ยแน่นมากก็คงยังต้องใช้ไขควงอยู่ดีนะครับแต่ประกอบคอมคงจะมีไขควงทุกคนอยู่แล้วละฮะครั้งที่สองก็อาจจะขันไว้ไม่ต้องแน่นเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่คุณนะครับส่วนภายในฮะลองดูกันนะครับอันนี้ก็จะไม่ได้มีพวก rubber grommet หรือว่าไอ้รูยางอะไรที่ดูแล้วมันกันบาดมือแต่ว่าเขาก็มีการพับเหล็กมาอย่างดีแล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวบาดมือแต่อย่างใดก็เหมือนมาตรฐานของเคสใหม่ๆนี้นะครับการรองรับเมนบอร์ดนะครับด้วยความที่เป็น mini tower นะครับมันก็รองรับแบบ mATX หรือว่า ไอ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ clearance อะไรต่างๆมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับตัวนี้จะรองรับการ์ดจออยู่ในระดับที่ สามร้อยมิลลิเมตรนะครับถ้ามีพัดลมด้านหน้าแล้วก็ไอ้พวกแบบหม้อน้ำอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีพัดลมเนี่ยครับก็จะติดตั้งได้ที่ สามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับส่วน ซี พี ยู Cooler นะครับตัวนี้เคสด้วยความที่มันค่อนข้างจะแคบนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ใส่ขนาดได้ใหญ่มากนะครับจะได้สูงสุดที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับแนะนำว่าวัดกันดีๆก่อนนะครับเพราะว่า Sink Tower ขนาดใหญ่ สิบสอง เซนบางตัวเนี่ยมันเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรไปแน่นอนนะครับด้านล่างนะฮะจะเห็นว่ามันมีพื้นที่สำหรับการติดตั้ง เอส เอส ดี หรือว่า Hard Disk ได้อีกหนึ่งลูกนะครับซึ่งตรงนี้คุณติดตั้งไว้เพื่อโชว์โลโก้ก็ได้แต่ถ้าไม่อยากโชว์ไปข้างหลังเอาอะเปิดฝาหน้ามานะครับต้องบอกนิดนึงว่าระวังหน่อยเพราะว่ามันจะมีไอ้สายแพรแล้วก็ไอ้ช่อง ยู เอส บี สาม ตรงนี้ครับภายใน ไม่ได้มี dust filter อะไรมานะครับ แล้วก็ไอ้รูตรงนี้มันจะ มองผ่านได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนาขนาดนั้น ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีร่องลมเล็กๆที่เข้าไปตรงบริเวณนี้ครับ Airflow อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แต่เหมือนว่าตัวมันเนี่ยเป็นคล้ายๆ dust filter ในตัวแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าคุณดูดีๆ มันมันจะมองผ่านลำบากนิดนึงนะครับ ก็ตามนั้น flow อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ก็ว่าไปตามตรงนะครับ ภายในก็พัดลมเนี่ยติดตั้งได้หม้อน้ำติดตั้งได้นะครับ แต่หม้อน้ำอาจต้องขยับไปอยู่ฝั่งด้านในนะครับ โดยที่การรองรับขนาดพัดลมของเขาเนี่ยครับ ก็ได้ตั้งแต่ สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรเลยนะครับ ก็คือหม้อน้ำสามตอนหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรสามตัวนะครับ หรือว่าจะใส่ สองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรที่เป็นแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบ สอง ตัว อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะเห็นว่าอย่างแรกเลยคือเคสตัวนี้รองรับชุดน้ำเพราะว่านี่ ด้านบนมันมีพื้นที่ไว้นะครับ ดูยังไงรองรับไม่รองรับชุดน้ำนะครับ คือเคสส่วนใหญ่เนี่ยมันติดตั้งพัดลมด้านบนได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าไม่รองรับชุดน้ำมันจะไม่มีพื้นที่ตรงนี้ไม่มีหน้าผากตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไอ โอ เนี่ยมันจะอยู่ขยับชิดด้านบนแต่ตัวนี้มันมีพื้นที่เหลือเฟือจากการติดตั้งชุดน้ำนั่นเองนะครับ ตรงนี้มีพัดลม หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรให้มาแล้ว หนึ่ง ตัว แต่ว่าไม่ใช่พัดลม อาร์ จี บี หรืออะไรนะครับ เป็นพัดลมธรรมดาสีดำๆ แล้วก็เป็นหัวแบบสาม pin ธรรมดาไม่ได้ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ expansion slot นะครับมีอยู่ ห้า ช่องนะครับ ตามแบบฉบับของพวกเคส mATX ไม่ได้เคส เอ ที เอ็กซ์ มาตรฐาน แล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเข้าถึง power supply ต้องเสียบเข้าอย่างนี้ฮะ ฝาด้านหลังนะครับก็เป็นน็อตแบบ thumb screw แต่ว่าไขมันแน่นเกิน thumb อีกนิดนึงเหมือนกันนะครับพอถอดออกมาแล้วก็จะหล่นออกมาได้ง่ายๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีอะไรล็อกไว้มากมายแต่อย่างใด ความบางของฝาก็ตามราคาฟังเสียงกันฮะ ก็กลวงๆนิดนึงนะครับตามกลุ่มงบประมาณของเขาอะฮะภายในจะเห็นว่าพื้นที่การจ่ายสายไฟไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับพอมีนะแต่ไม่ได้เยอะถ้ามีส่วนใหญ่การซุกเนี่ยจะซุกไว้ในช่องนี้มากกว่านะครับแต่การติดตั้ง power supply ของเขาเองนะครับมันก็ถือว่าเป็น power supply ขนาดมาตรฐานนะครับไม่สามารถใส่พวกแบบว่าพันวัตต์อะไรขึ้นมาได้เพราะว่ามันจะมากินพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับส่วนอื่นนะครับก็จะเห็นว่ามี drive bay ด้านล่างนะครับซึ่งก็เป็น drive bay ที่สามารถสไลด์ออกได้นะครับ สองจุดห้า ด้านบนแล้วก็ สามจุดห้า ไว้ด้านในนะครับอื่นๆตรงนี้ก็สามารถใส่ เอส เอส ดี ได้อีกนะครับสองช่องฮาร์ดดิสก์ก็ได้ สองจุดห้า แต่ผมแนะนำเป็น เอส เอส ดี เพราะว่าไม่ได้มีไอตัวยางกันสะเทือนมาแต่อย่างใดอาจจะมีปัญหากับฮาร์ดดิสก์ได้แนะนำว่าควรจะเป็น flash storage มากกว่านะครับช่องร้อยสายไฟตรงนี้มันก็ได้แค่ร้อยนะครับผมไม่แนะนำให้ซุกเพราะว่ามันดูไม่ค่อยมีพื้นที่นะครับซุกก็ซุกไว้ตรงนี้ก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ สำหรับ Antec ตัวนี้นะครับในงบประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆนะครับต้องมาแบ่งกันอย่างนี้นะครับถ้าคุณชอบฟังก์ชันอะไรที่แบบว่าใช้งานได้ตามมาตรฐานที่คนส่วนใหญ่เราใช้เลยเนี่ยอย่างเช่นการติดตั้งชุดน้ำสองตอนนะครับแล้วก็การใช้งานพอร์ตความเร็วสูงของตัวเคสที่เอามาและใช้งานได้จริงนะครับพันกว่าบาทคุ้มนะครับ Tempered Glass ให้มาแต่ว่าอันนี้คุณต้องไปซื้อพวกพัดลมอะไรต่างๆเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ให้อะไรมาเลยนะครับเน้นในส่วนของ connectivity แล้วก็ การรองรับชุดน้ำจะมากกว่านะครับ ส่วนงานประกอบอันนี้ต้องทราบไว้เลยนะครับ ถ้าคุณงบประมาณเคสแค่หลักพันกว่าบาทพันต้นๆอันเนี้ยคุณหวังเรื่องคุณภาพงานประกอบและวัสดุอะไรต่างๆ ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คุณอาจจะต้องข้ามไปในงบ สองพัน กว่า ถึงจะเริ่มเห็นเรื่องวัสดุและงานประกอบที่ดีขึ้นมานะครับ อื่นๆก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าคุ้มไหมส่วนตัวนี้ผมว่าถ้าคุณใช้ USB สามจุดสอง Gen สอง แล้วก็ใช้ชุดน้ำปิดสักชุดหนึ่งโดยที่ไม่ได้เน้นว่าเคสต้องหรูอะไรมากเนี่ยตัวนี้มันรองรับให้คุณครบครับ